มันหายไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ่ายบ้างไหมครับ
ของไม่มีแล้วนานแล้ว
อ๋อ
ปีแล้ว ที่ก็เอาดินมาต้มอัดแล้วนะ แต่ตาหน้า ฮะ นั่นเดี๋ยวผมมาปิดว่าปิดนะเดี๋ยวผม ปิดตาจะเด้อปิดตาจะเมื่อวานที่ใช้ไม่ได้อยู่ช่องหนึ่งเนี่ยสอง
ช่องนี้ครับ
ช่องนี้นะครับที่ว่าไม่มีบาน
ตรงนี้ครับเราได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ความเดือดร้อนมากเลยครับตรงนี้ถ้าว่าเกิดว่าเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ชาวบ้าน200 กว่าครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อนแน่นอน
อันนี้คืออะไรมันหายไปครับตรงนี้
บานประตูครับ
บานประตู
บานประตูหายไปประมาณสักเป็นเกือบปีได้
ครับ
นะครับแล้วก็ผม ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ทำเรื่องขึ้นไปชลประทานบอกว่าให้มาซ่อมประตู
ครับ
แต่ว่าชลประทานเขาไม่มาซ่อมก็เว้นไว้แต่ว่าซ่อมฝั่งอีกหมู่2แต่ของหมู่1ท่าช้างนี่เขาไม่มาแก้ไขให้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเลยก็ปัญหามันจะเกิดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอนครับ
ครับอันนี้ก็คือมีคนขโมยไปใช่ไหม
ผม มีคนขโมยไปครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังจับโจรได้ ไป3 คน
ครับ
ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่เรือนจำ
ครับ
นะครับ แต่ว่าไอ้ ชลประทานเขาน่าจะมาซ่อมให้นะครับ เพราะว่าผมทำเรื่องไปก่อนแล้ว
ครับ
นะครับ ติดต่อไปก่อนแล้วว่าให้เขามาซ่อมเพื่อแก้ปัญหาให้กับชุมชน แต่ว่าเขายังไม่มาซ่อมจึงเกิดเนี่ยครับไฟธรรมชาติขึ้นมา
อันนี้
ทีนี้
เบื้องต้นนะครับเราได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงมั่งเมื่อคืนนะครับ
ก็เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ได้ประสานไปทางกรมชลประทานนะครับ ได้เอากระสอบทรายมากั้นมาปิด
ครับ
แต่ว่าน้ำในระบบคลองร.1มันสูง แล้วก็มันแรงด้วย
ครับ
แล้วก็มันเอาไม่อยู่ มาพังเอาตอนประมาณสัก6 โมงได้
ครับ
นะครับ ผมมามันประตูมันพังไปแล้ว นะครับ ก็ต้องยังไงก็ต้อง ช่วยกันแก้นะครับ ช่วยกันแก้ปัญหา ไม่ว่ากลุ่มการปกครองหรือว่าปภ.หรือว่ากรมชลประทานมันต้องแก้ปัญหากับชุมชนนะครับ เพราะว่าชุมชนต้องเดือดร้อนแน่นอนนะครับ200แน่
ต้นเนี้ยครับ เราอยากให้เขาดำเนินการยังไงบ้างครับพี่
เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมว่าต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมารีบแก้ปัญหานะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่แก้ปัญหาไม่ใช่เฉพาะหมู่1ท่าช้างบ้านเลียบที่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ทะลักไปหมู่6บางกล่ำ แล้วก็หมู่5บ้านท่าเบน และก็หมู่7บ้านหนองม่วง นะครับ คือได้รับความเดือดร้อนแน่นอนแต่ว่า
หลายหมู่บ้านแล้วก็หลายคนเลยนะครับ
หลายหมู่บ้านครับ หลายครัวเรือนเกือบเป็นพันครัวเรือน แต่ว่าเราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ นะครับ